ครับสวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันยามมื้อแลงครับสิพาพี่น้องมาจอบเบิ่งอึ่งครับมื้อนี้ โดนแล้วครับฝนบ่ตกมื้อนี้ดีใจแห้งครับฝนตก ก็เลยสิมาจอบเบิ่งอึ่งครับ มาลุ้นมาให้กำลังใจนำกันเด้อครับมื้อนี้ ฟังเสียงครับ ไปครับไปลุ้นนำกันเลยครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวแรกครับ ว้าว ตัวแรกครับ ว้าว อึ่งเผาครับ นี่แหละที่ต้องการครับ นี่แหละที่ต้องการมือนี้ครับอึ่งแรก ได้แล้วตัวแรกครับ
โอ้ยมาตรฐานเลย
มาทานมาดิ
มาตรฐานครับโอ้ย
มาทานมาทาน
นี่ตัวใครครับผม
ครับผลงานครับ ผลงานมื้อนี้ครับบ่ต่ำกว่า10โลครับ ฮอด10บ่นี่เลยไอ้ว่าฮอดเด้
โอ้ มา
ไปสิพาเมื่อเด้ครับวันนี้ เมื่อเฮ็ดเมนูแซ่บๆครับข้าวเด็กครับ ไป
เดี๋ยวเมนูยังเหรอครับไอ้
ทาเบิ้งทาเบิ้งทาเบิ้งเซฟ
โอ้ต้อง
ทาเบิ้ง
รอลุ้นนะฮะ
รอรุ่นครับเซฟจอบสร้างสิเฮ็ดเมนูสู่เบิ้งครับไป แซ่บแน่นอนครับเมื่อยปานนี้
มาครับลงคู่เลยครับวันนี้
<laughs> ไป พ้อกันเพื่อนครับ
ครับผม
พร้อมแล้วครับ กับเมนูต้มอึ่งเฮา ให้จับสั่งเป็นพ่อครัวครับมื้อนี้
ครับผมมาครับซิมฝีมือจับสร้างอีกแจ็คเทือเลยครับ ไม่มั่นใจครับ
ไปไสมาล่ะพี่น้องเพิ่นถามหาหลายแท้
โอ้ยครับ ผมก็คือทอดมากๆเลยครับผม จอบสร้างไปเรียนมาครับเรียนหนึ่งจบครับจบมือ วันที่นี่ครับที่19เมื่อกี้ครับที่ผ่านมาครับ
สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกบ่นี่
ครับถ้าติดตามนะครับกดติดตามรอชมไว้ครับคลิปต่อไปถ้าลุ้นเลยครับ มีแนวมาเซอร์ไพรส์พี่น้องครับผม
ครับ
นะแต่ว่าก่อนอื่นก็เอาเครื่องเคียงลงหม้อกันนะครับ
ได้หยังแหน่เมนูมื้อนี้
โอ้ย ได้หลายเมนูครับ นี่ครับพี่น้องครับ ย่างอึ่งครับ สดๆครับไปการหน้าไว้ โอ้พี่เดอึ่งแม่ใครครับพี่น้องครับแล้วก็มีแมงดาครับจะตำสีจำเจียวแมงดาครับมันพริกครับเผาไปเรียบร้อยแล้ว
เมนูแรกย่าง
ย่างครับ
เมนูที่สองต้มครับ
ผมครับ มาพี่น้อง ขออนุญาตด้วยครับไหม โอ้ นี่การขนาดครับพี่น้อง มะขามใส่ลงไป พริกเพิ่มรส จัดจ้านครับผม ต้มอึ่งร้อนๆครับรอบดึกครับนี่หลังจากที่ไปการมาสดๆร้อนๆเลยครับ
ตาแซ่บบ่ครับ
สองเมนูครับผมตามด้วยนะครับ
อึ่งครับ
ย่างอึ่ง
อึ่งย่าง
โอ้ย่างมันจะแซ่บครับพี่น้องครับโอ้ตัว นี่นะ มีอยู่ตัวแม่ไข่พี่น้องเลย เดี๋ยวขออยากจัดเลี้ยงสิจานนี้
เลือกเอาแต่ไข่ๆมาปิ้งเลยครับ
แม่นครับพี่น้องครับ โอ้ยมึงไง มึงมันพี่น้องมึงมัน โอ้มันเงียบๆเลยครับ นี่ โอ้
ตัวนี้ไข่
ไข่ครับพี่น้องครับ
ลาย
จอยเบิ้งมาดิ ลุงจอยเบิ้งเด้อ โอ้โห หวานครับหวานครับกินร้อนๆครับ หอนๆครับพี่น้องครับ ไปไม่นี่ อึ่งแม่ไข่ครับพี่น้อง ตามด้วย หัวเทียงไข่นิดหนึ่งเพื่อความหอมครับ หรือว่าตะไคร้ครับไอ้ ตัวนี้ตัวน้อยเข้ากันไปครับ โอ้จัดสดๆสด
เต็มถ้วยเลยวะ
สดๆถ้วยเลยเต็มถ้วยเลยครับเต็มที่ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ตัวไข่ นะไข่ปุ่งท้องนี่ครับ น้ำร้อนๆ
พร้อมแล้วครับ
พี่น้องครับ ทิปเขา
สองเมนูครับ
ไฟทิปเขาไว้กินน้ำกันนะครับเด้อ
อันนี้แจ่วแมงดาครับได้แมงดาตัวหนึ่งละ ย่างอึ่ง แล้วก็ต้มอึ่งครับ อึ่งไข่ครับอึ่งไข่ มาครับ อึ่งไข่
โอ้ โอ้ ร้อนๆเลยครับผม
จังพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อหน้าฟ้ามายังพอกันครับ